มันจะขับไปนะคะ น้องเราขับไหมขับไหม ขับไหม
โบเบิลสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกเลยเหรอคะ
แต่ว่า มันเป็นกัปตันค่ะ
เออค่ะ แล้วกัปตันขับเครื่องบินถึงไหนแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ถึงประเทศจีนแล้วค่ะใกล้ ตอน ตอนนี้ใกล้ถึงยุโรปแล้วค่ะ
เหรอคะโอ้โหค่ะ ขับดีๆนะคะ ตั้งใจนะคะ
ค่ะ
ตั้งใจนะคะทั้งสองคนเลยนะ
ฝนตกเหรอลูก
บ๊ายบาย
ฝนตกโบเบิลตีน้อย
บ๊ายบาย
<laughs>
เอาอีกแล้วนี่เลย
ตกเปล่า
พี่เลย
เออ ตก
ว้าย
อาทูมิจาอาทูมิจาอาทูมิจาเล่นสไลเดอร์ไหม อยากกินอ่ะ อร่อย ไม่เผ็ดเลย ก็มีดินสอมาโชว์นะคะแดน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 
โอ
โอ้โห ใหญ่มากเลย
้
ซื้อจากที่ไหนคะเนี่ย
ไม่ใหญ่นิดหน่อย ซื้อจากดอยปุยย่า
ให้น้องดูบ้างนะลูกนะ
เดี๋ยวโบเบิลจะเขียนให้ดูนะคะ
ให้น้องจับมั่งนะ
เอาเขียนได้จริงเหรอ
อันนี้คือกระดาษเปล่านะคะ ดูเดี๋ยวดูข้างบนนะ เป็นตัว
อ๋อ
V ค่ะ
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็ลบได้ด้วย
โอ้
เหรอคะ
กามันยังไงเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มากเลย
โอ้โห
ลบตรงนี้ได้อย่างนี้
แล้วมันเหลายังไงคะโบเบิลปากกานี้มันเหลายังไงคะ
แล้วกับมีด
เหลากับมีดเลยเหรอคะ
เหมือนคนสมัยก่อน
เหรอคะ โอ้โห
สมัยก่อน
สมัยก่อน
งั้นบาเบิลก็เป็นคนสมัยก่อนละเพราะว่ายุคบาเบิลใช้มีด
แล้วยุคนั้นไม่มีกบเหลาดินสอเหรอ
มีแต่หายาก พวกจำได้ไหมไอ้มีดที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยอันเล็กๆเงี้ยแล้วก็แบบต้องชักออกมา
จำได้ จำได้ ใช่ใช่
แล้วก็เหลาแล้วก็บาดมือ
แอปตินได้ไหมคะ แล้วก็ได้